ตายแล้ว เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรียกก็ตรวจเยี่ยวดูดิพี่น้อง ฮะ ลูกชายผมทำงานอยู่ก็เรียกตรวจเยี่ยว กวดกันหมดเลยอะไรเนี่ย
นะ
อย่างนี้ผมจะขายของได้ยังไงอะไรเงี้ย
ก็จะกินของก็หาเอาตัวเยี่ยว
ให้ตรวจตรงนี้เอาตรวจตรงนี้เอาเยี่ยวมาผมจะเป็นพยาน เออแล้วก็จะตรวจผมก็ตรวจด้วย
ลูกชายไปทำงานก็หาว่าหาว่าติดยา
เออหาว่าติดยาเขาจะมากินก๋วยเตี๋ยว
ประมาทผมไหมเนี่ยมาใส่ร้ายผมหา
อะ ผมคนทุ่งโพผมอยู่มาตั้งห้าหกสิบปี ไม่ไม่เจออย่างนี้
มาเอาเยี่ยวใส่ขวดให้เขา
เออมาเยี่ยใส่ขวดแล้วเอาไปพิจารณาเอา โอ้ยอย่าทำอย่างนี้สิผมขายของไม่ได้
พ่อขวางรถไว้อย่าเขา
โอ้ยตายแล้ว สารวัตรครับ ดูวีโอนี้ครับครับ อ่าผมถ่ายให้ท่านดูแล้ว ท่านบอกว่ามีอะไรมารบกวนบอก เนี่ยผมจะถ่ายไว้เป็นหลักฐาน เด็กทำงานลูกชายผมทำงานเรียกตรวจเยี่ยว คนมากินก๋วยเตี๋ยวก็เรียกตรวจเยี่ยวเจ้านาย ประเทศไทยอยู่ไม่ได้แล้ว
เยี่ยวใส่ขวดเดี๋ยวกูไปเอง
วันนี้คงไม่ใช่หมูหรอกครับ ลูกพี่ เยอะไปแล้วมันเยอะไปแล้ว เยอะไปครับมันเยอะไป อย่าทำอย่างนี้สิผมขายของ
ไอ้ตัวเยี่ยวมาเดี๋ยวไปเอง
โอ้ยอย่าทำกับผมอย่างนี้สิผมขายของนะ เออ ลูกค้าผมก็เสียสิ เนี่ยผมถ่ายไว้เดี๋ยวผมจะส่งให้สารวัตรครับไม่ต้องกลัว อ่าเอาละมีประวัติให้มีหมายมาครับ เอาหมายมาเอาหมายมาครับ
โอ้ลูกพี่รับเลย
โอ้ย